ต้องบอกว่ามีพันตำรวจเอกออกมาสารภาพแล้วนะคะเรื่องของแตงโมไปฉี่ท้ายเรือค่ะอัจฉริยะเองเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะเปิดแฉให้รู้พร้อมกันในวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้แล้วนะคะต้องบอกว่าล่าสุดคุณผู้ชมขาวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านายอัจฉริยะเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีพันตำรวจเอกสารภาพแล้วนะคะเรื่องของแตงโมเนี่ยที่ไปฉี่ท้ายเรือบอกเลยค่ะงานนี้เนี่ยมีคนงานเข้าอย่างแน่นอนนายอัจฉริยะคุณผู้ชมขาบอกว่ามีหลักฐานครบเลยนะคะทั้งคลิปภาพแล้วก็เสียงเผยขณะที่มีการเข้ามอบหนังสือร้องปปป.ค่ะให้เอาผิดสองนายพลตำรวจคุมคดีแตงโมเตรียมที่จะมีการแถลงเปิดเป็นคลิปวิดีโอพร้อมกับหลักฐานขบวนการการสร้างข้อมูลเท็จที่ช่วยผู้ต้องหานะคะนายอัจฉริยะค่ะยังบอกอีกนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมล้วนเป็นการสร้างหลักฐานเท็จค่ะที่ทำเป็นขบวนการเลยมีพลตำรวจตรีเนี่ยเป็นหัวหน้าขบวนการสร้างหลักฐานเท็จนะคะโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกหลอกต้มไม่ทราบถึงขบวนการดังกล่าวแต่ที่แจ้งความเอาผิดด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่กำกับดูแลคดีนี้แล้วในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้ค่ะเวลา สิบนาฬิกาผู้ชมคะจะมีการเปิดแถลงข่าวใหญ่เปิดวงขบวนการนะคะสร้างหลักฐานเท็จคดีแตงโมนะคะซึ่งก็มีตำรวจแล้วก็เรียกได้ว่า มีผู้ที่เกี่ยวข้องเนาะกว่า ยี่สิบ คน มีทั้งตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวน เจ้าหน้าที่นิติเวช แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานร่วมขบวนการค่ะ โดยจะเสนอหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอนะคะ มีทั้งภาพแล้วก็เสียง รวมไปถึงบทสนทนาทางไลน์ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคำรับสารภาพของพันตำรวจเอกนายหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งสารภาพแล้วว่าประเด็นของการปัสสาวะท้ายเรือของแตงโมเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะคุณผู้ชม ส่วนก่อนที่จะมาร้องทุกข์กับบก.ปปป.วันนี้นะคะ นายอัจฉริยะเองก็บอกว่าได้รับการติดต่อพยายามเสนอเงินหลักแสนบาทเป็นรายเดือนคุณผู้ชมคะเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยมาร้องทุกข์แล้วก็เปิดเผยขบวนการ พร้อมกับมีการยืนยันนะคะว่าขบวนการสร้างหลักฐานเท็จนี้เนี่ยเริ่มขึ้นหลังจากเกิดเหตุประมาณสามวันคุณผู้ชมคะแล้วก็เป็นการตั้งใจเพื่อแลกรับผลประโยชน์ค่ะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางคดีไม่ใช่เป็นการทำงานผิดพลาดนะคะแล้วก็ต้องการปกปิดคดีซึ่ง ต้องบอกว่าไงคุณผู้ชมคะกุนซือคดีแตงโมนี้เนี่ยเป็นคนเดียวกับที่ช่วยเหลือคดีบอสอยู่วิทยาที่ขับรถชนตำรวจแล้วหลบหนีไปต่างประเทศด้วยสำหรับคดีที่ส่งไปให้อัยการพิจารณาแล้วเนี่ยเชื่อว่าอัยการจะตีกลับสำนวนให้ตำรวจนำไปสอบสวนเพิ่มเช่นประเด็นของบาดแผลของแตงโมที่มีจำนวนไม่เท่ากันในแต่ละครั้งแล้วไม่ตรวจหาสารเสพติดในเส้นผมของผู้ต้องหาบางคนรวมถึงในวันพรุ่งนี้เขาจะเดินทางไปยื่นให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับนายตำรวจทั้งสองนายที่ร้องทุกข์กันนะคะพร้อมกับทั้งให้มีคำสั่งไปประจำที่สปกตรก็คือพลตำรวจพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมค่ะผู้บังคับการสืบสวนภูธรภาคหนึ่งนะคะในความผิดฐานมาตราหนึ่งห้าเจ็ดค่ะฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตราหนึ่งแปดสี่แล้วก็มาตราสองศูนย์ศูนย์นะคะผู้ช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษทางอาญาหรือปรับโทษน้อยลงนั่นเองค่ะเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าวันที่เก้านี้เนี่ยจะมีการออกมาเปิดโปงอะไรบ้างค่ะและนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม